<coughs> โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมนะอัลฟาใน Roblox อีกแล้วนะคะวันนี้อยู่ในเอ่ออินโน jojo game อีกแล้วนะฮะ ก็ Stand ตัวใหม่มานะฮะ
お前はこの二重ら億安のザ・ハンドが消す。
มานะ The Hand โอ้โห โอเคได้ละรีวิวละอ่ะ โอเคกดตัว Q เลขสองนั่นแหละถ้าคุณไม่ได้ปรับเปลี่ยนทีนะ เลขสองเพื่อการการเอ่อเรียก Stand ออกมาเหมือนเคย อีครั้งก็คือการต่อยรัวๆ ตัว R คือต่อยแรง X นี่คืออะไร อ๋อ teleport ไปนะ อ๋อ เดี๋ยวเราตัว C ใหม่ดิ อ๋อ ตัว C คือการพุ่งไป เอาเอาบั๊กหาย ไม่ใช่มีตรงนี้ เอาตรงนี้แล้วกัน โอ้ เฮ้ย อย่างเท่ F กดตัว V ไม่รู้ดิ อืม จะเป็นการต่อยแบบเคาน์เตอร์ประมาณนั้น F กดตัว V แล้วชึบเอ้า ตายเลยเหรอ เฮ้ย ตายเลย โดนทีนึงคือตายอ่ะ นี่ The Hand อย่างโหด The Hand อย่างโหด เอาเรื่อง เอาเรื่อง <coughs> ก่อนมันไม่มีอะไรให้ทำเลยนะ Stand ตัวนึงคือแบบ delay นานมากอะกว่าจะสร้างเสร็จอะ ลอง Epitaph
俺が目指すものは絶頂であり続けること。お前がどう動くか全て見。俺が目指すものは絶頂であり続けることだ。
ไปตายซะเถอะ
お前がどう動くか全て見える。
เชี่ยหลบได้ด้วย โอ้เรื่องอยู่ พี บี นี่คืออะไรทุกคนช่วยบอกผมด้วยนะ ก็คือตัวที่เขาไม่ขยับไปไหนเลย หรือเป็น Epitaph วะ เราจะ teleport ไปข้างหลังตอนใช้ตัว L อะ Damage เก้าเก้าเก้ามันมันมันก็จริงนะ เพราะว่า The Hand เป็น Stand ที่แบบอย่างโหดอะเรื่อง ในในเรื่องในเรื่องนะถ้าโอคุยาสึมันไม่โง่นะก็คือจะโคตรโหดอะเป็น Stand ที่แบบ ไร้เทียมทานบอกเลย ผมว่าโจสุเกะก็สู้ไม่ได้นะถ้าโอคุยาสึฉลาดมากๆเลยโจสุเกะก็สู้ไม่ได้ ก็ก็รีวิวแค่นี้เลยฮะ The Hand ไม่มีอะไรมากเป็น Stand ตัวใหม่นะ ก็ขอบคุณในการรับชมนะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe